สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า อันนางแมวมี ใบ นางแมวมีใบฟักทอง มีใบบึกอืดนะจ๊ะ มาพี่น้องว่าน้องแม่สิเฮ็ดหยัง ให้ทายให้ทายให้ทายกันนะจ๊ะ เอาไปสลาบ่ให้ทายดอกนางแมวมีใบฟักทองเนาะจ๊ะเนาะช่วงนี้ใบฟักทองกำลังงามจ้ะ พี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นไหม อ่อนๆเลยนะจ๊ะ ว่าน้ำแม่สิเฮ็ดหยังว่าติน้ำแม่สิหมกหน่อไม้ก็สิใส่ใบฟักทองนี่ละจ้ะสูตรนี้สิเป็นสูตรคุณแม่นะคะคุณแม่คูณจันสวงนะจ๊ะ แม่นางแมวนี่แหละค่ะ แต่ว่า ท่านได้ล่วงลับไปแล้วนะจ๊ะนะแต่ว่าสูตรนี้นะคะนางแมวก็เฮ็ดกินประจำ เดี๋ยวนางแมวก็สิไปเตรียมของเลยนะจ๊ะเนาะมีไปเนี่ยนางแมวได้เตรียมไว้แล้วนางแมวใส่ลูกโดดไปนำเห็นไหมคะ ก็สิมีพริกโลพริกโลนี่คือนางแมวแช่แข็งเลยค่ะพริก พริกอัน พริกเขียวที่เจ้าของปลูกไว้ปีกายเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ นางแมวก็สิมีเอ่อ อีหยังว่าติ มีข้าวเบือ เนี่ยข้าวเบือนางแมวตำ โอ้ยเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ พริกนางแมวก็ตำไปแล้วนะคะตำหลังติตำข้าวเบือนี่แหละจ้ะ นี่ก็มีปลาร้าปลาร้าครีมนะจ๊ะปลาร้าครีม นะคะปลาร้าครีม ผงชูรสจ้ะ เอ่อขนมอันนี้ใส่กันบ่ได้ก็ใส่ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะเด้อแล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะเนาะ น้องแม่บ่มีอันผักอีตูน้องแม่ก็สิใส่ต้นหอม แทนนะจ๊ะแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องจ๋า ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำยานางค่ะน้องแม่สิเอาเป็นน้ำยานางกระป๋องนะจ๊ะเนาะก็สิเฮ็ดแบบสูตรบ้านๆนี่ละจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวน้องแมวขอเปิดกระป๋องแป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ จ้ะ น้องแมวก็เปิดน้ำยานางได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้ำยานางกระป๋องนะจ๊ะ น้องแมวอาจสิสิบ่ใส่เบิดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะ น้องแมวก็สิใส่ อันนี้ไปเลยจ้ะ ข้าวเบือ พริกเฮีย พริกจ้ะ หมดหมดหมด แม่ก็สิใส่ ชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายขนอผู้ใดบ่ บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้ะ คนอร์ปูเดอนะคะอายิโนมันนางแมวมักมักคนอมากกว่า ก็คือ มันก็มีชูรสอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าครีม ปลาร้าครีมเนี่ยใส่สักประมาณนี้เนาะค่ะมันสีรสชาติอะ สีกินเนี่ยสิอันนี้โอ้ยเนาะเสียงโคมข้ามโคมข้ามแต่เนาะบาดที่นี่ นะคะ บาดที่นี่น้ำมันสิใส่อัน น้ำมัน แม่นางไปเลยค่ะเลย น้ำมันสิสิใส่ที่ละนิดอะหรอก ยานมันหลายโพดนะ ป้าคือสอนหลายอันแท้เนาะ อ่ะเอาออกจากอันนั้นก่อน น่าจะบีอันนี้กัน ปกติเนี่ยเนาะค่ะมันต้องใส่อัน มีเนื้อใส่น้ำเนาะ เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า เนี่ย จะได้ยังวะบ้าน้องแม่ว่าน้องแม่มีอันผักขะแยงแช่แข็งอยู่เลยเนาะ ผักขะแยงแช่แข็งนะจ๊ะ เดี๋ยวบัดที่นี่ น้องแม่สิใส่เกลือน้ำอยู่แด แต่ว่าอย่างมันเข้มปลาแดกนะ ก็สิบ่เผ็ดปานใดนะจ๊ะ แต่ว่ามันมีลูกโดดอยู่ดอกเพราะว่าลูกชายน้องแมวเพิ่นกินน้ำเนาะ ห่อหมกห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้ห่อหมกหน่อไม้แบบลาวๆเลยจ้ะ แล้วก็ น้องแม่สิใส่ต้นหอมไปก่อน เดี๋ยวน้องแม่สิไปหาเบิ่งว่ามีมี น้องแม่น้องแม่มีผักกระแยงอยู่นะ จำบ่ได้ สร้างมันถอนแล้วพี่น้องจ้ะหาแห้ง มีสำใดก็ใส่สำนั้นนะ เท่าที่มีนะจ๊ะนะสูตรนี่สูตรใส่อะไรอยากกินอะไรก็ใส่ไปนะจ๊ะนะ บางคนเพิ่นสิใส่ไก่ ซีมได้เด้อจ้ะ มักเข้มมัก มักเผ็ดมักไอ้หยังก็ นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องแมวชิมแป๊บหนึ่งเอามือนี่แจ๊ะแจ๊ะ ขอใส่เกลือไปน้อยหนึ่งจ้ะ ห้อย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 ไปเลยนะจ๊ะนะ พอแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นคนบอกกินเข้มปานใดนะ ห่อหมกหน่อไม้ต่างแดนจ้ะ เนาะค่ะโดยที่เราใช้ใบฟักทองห่อมันบาดี เอามือแจะชิม ไว้มันก็หาข้าวเหนียวทนเหนียวบ้านนี้ ข้าวเบื่อนี่นางแม่ก็ตำบ่ค่อยแหลก เอามาห่อกันเลยจ้า แล้วๆนางแม่ก็ได้ค่ะผักขะแยงว่ามีอีหยังวะ นางผักขะแยงแช่แข็ง น่าจะ พอแก่ขาดอยู่ นางแม่ก็เอามาล้างน้ำซะก่อน หอมอยู่ยังหอมหน่อยๆบ่บ่คักซ้ำ สดๆเนาะจ้ะ นี่นางแม่ตั้งน้ำไปแล้วเด้อพี่น้องจ้า ตั้งน้ำไปเรียบร้อย นะจ๊ะ เอามาห่อกันเลยจ้า แล้วแม่ก็อันน้ำยานางก็สิไว้ตะแกรงนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า แล้วแม่ล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ล้างแล้วจ้านะจ๊ะ แล้วสิใส่เป็นสองใบ ล้างแล้วคือเป็นจังซี่ล้างแล้วก็ยังคือจะ ล้างแล้วก็คือจังเป็นจังซี่บัดติ มาเฮ็ดเอานะ เห็นบ่พี่น้อง มันบังบ่ เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องฟังใหม่เด้อ จ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ้ะแม่บ่แน่ใจเด้อ แม่บ่แน่ใจเด้อว่าพี่น้องเห็นบ่เพราะว่าแม่หัน หันกล้องมาทางอันนี้นะจ๊ะแล้วก็สิเฮ็ดจังซี่ แล้วเขาก็ตักหน่อไม้ใส่ ใส่ลูกโดดนำ ใบฟักทองนี่เขากินได้นะจ๊ะ เขาก็กินได้ไปเลยนะ อันเนี้ยอันเนี้ยห่อหมกหน่อไม้ ใบฟักทองจ้านี่ นะจ๊ะ เพราะเขาเขาก็กินได้ไปเลยเนาะ กินใบฟักทองเนี่ยเป็นผักแกมไปเลยจ้ะ เออนี่เห็นป่ะพี่น้องจ้ะ ก็สิประมาณเนี่ยจ้ะ เนี่ยค่ะ ก็พับลงมาเนาะจ้ะเนาะ ก็พับลง แล้วก็พับด้านในลงนะจ๊ะ ก็จะเป็นห่อเสร็จเลยจ้ะเห็นปะ เอาไปใส่ อันนี้ ใหญ่ๆหนึ่งใหญ่ๆกว่าหมู่นะจ๊ะเนาะ เฮ็ดไปก็คือทอดแม่ไปได้ค่ะพี่น้องจ้ะ อดเอาเนาะพี่น้อง คนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ คือฮอดแม่ ปีกายนี่ก็มื้อนี้เนี่ย นางแม่ก็ได้อยู่บ้านเด้อค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วที่มาค่ะนางแม่ก็คือเฮาค้างน้ำมันเลยค่ะเห็นปะค่ะ อันนี้นางแม่ห่อบ่มิดนะ เห็นบ่แต่ว่าก็บ่เป็นอย่างเดียวมันก็กามกันเนาะค่ะเพราะว่า นางแมวอันเฮ็ดอัน อันนี้อยู่นะจ๊ะ ใส่ข้าวเบื่อนะเดี๋ยวมันก็เหนียวเขาเนาะค่ะเดี๋ยวนางแมวขอปิดฝาเลยเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวห้ามเบิ่งตอนมันสุกนะจ๊ะเนาะ
จ้าก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะจ๊ะหมกหน่อไม้นางแมวเนาะ นะคะเห็นบ่คะพี่น้องจ้ามันก็เป็นน่าเป็นตากินอยู่เด้นางแมวว่าเนาะแม่นบ่ว่าเองเด้นี่ <laughs> ว่าเองจ้าพี่น้องจ้า มักกินนะจ๊ะเนาะ ในราคาหมกหน่อไม้ ใบ ฟักทองหมกหน่อไม้ใบฟักทอง เออ เอาใบฟักทองห่อ นะคะฝากคลิปนี้ไว้ในเด้อจ้าก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้นางแมวในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย